เออถ้าทำไมดูตัวเปียกขนาดนี้ล่ะคะ
ก็รถผมไม่ดีพี่ติดฟิล์มแถมอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยร้อนมากเลยยิ่งตอนกลางวันนะนึกว่าอยู่ในเตาอบพอกลางคืนนะมืดมากนึกว่าอยู่ในป่าช้าที่ร้านพี่มีฟิล์มอะไรดีๆบ้างไหม
มีสิคะ แบบนี้ต้องให้ VDupont จัดการ
ราคาคุยหรือเปล่าพี่
งั้นมาดูกัน เดี๋ยวเราลองมาทดสอบคุณสมบัติของฟิล์มกัน ลดความร้อนสูงสุดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การรังสีอินฟราเรดได้สูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การรังสี ยู วี หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
มันต้องแบบนี้สิ
และฟิล์ม VDupont ยังมีเครื่องหมายประหยัดพลังงานเบอร์ ห้า ด้วยนะคะ
จัดเลยพี่
VDupont พิสูจน์ได้จากความรู้สึกจริง